บรรจงร้อยเป็นมาลัย สนุกสุขใจหนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลา ไม่เคยเหนื่อยล้ากับมาลัย บุษบาเกิดมากับความสดใสรับวันวาเลนไทน์ครับ วันนี้เจ้าดอกแพรชมพู หรือ New Guinea trumpet vine ก็บานรับวาเลนไทน์ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ครับ ผมก็เลยลองจับเอามาร้อยเป็นมาลัยดู และนี่ก็คือการร้อยมาลัยครั้งแรกในชีวิตของผม ผมไม่ได้เชี่ยวชาญการร้อยมาลัยนะครับ อันนี้ก็คือร้อยไปมั่วๆ ร้อยง่ายๆแบบแทงด้านข้างและแบบแทงข้างก้นครับ โทนสีดอกไม้ช่วยกลบฝีมือเราได้
ผมเอาอีกอันเนี่ยมาห้อยคอ ใช้ดอกแพรชมพูห้อยคอ อันนี้ทำแบบบ้านๆนะครับ ผม ไม่มีความรู้เรื่องของการทำดอกไม้
ว่าแต่ร้อยมาลัยแบบนี้ สาวจะชอบหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย